ครับ วันนี้มาอยู่กับ Nissan Almera ผ่อน สองพันเก้าร้อย ราคาเต็ม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับผ่อนเดือนละ สองพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญา ฟังไม่ผิดครับ สองพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญา เรามาเพื่อ ให้เพื่อนผ่อนถูกๆผ่อนพันๆผ่อนสบายๆไม่ต้องโดนยึด นะครับมีล้อแม็กขอบสิบห้าให้จัดทรงให้นะครับไปดูห้องเครื่องกันก่อนจะได้รีบปิดไปดูอย่างอื่นนะครับคานหน้าเดิมๆ คานหน้าเดิมๆเครื่องนิ่งๆนี่เครื่องสตาร์ทอยู่นะ ไม่มีไอนะฮะควันไม่มีไอนะครับ เห็นไหมครับสายพานครับ เห็นสายพานไหมครับเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ นะครับไอไม่มีออกนะครับไม้วัดไม่มีไอออกนะครับเครื่องนิ่งๆแห้งๆนะฮะ แห้งๆนิ่งๆคานเดิมๆนะครับสีขาวเดิมแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เมื่อกี้ฮะนะครับเดือนหนึ่ง แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่มีหมด สติ๊กเกอร์มีหมดนะครับ สองพันเก้าร้อย บาท เครื่องดีแอร์เย็นขับดีช่วงล่างดี สองพันเก้าร้อย นะครับ ไปดูไวๆกันไฟหน้าใหม่กริฟสีเต็มรอบคันสีทำใหม่ฮะ เพราะว่ามีเป็นรอยขีดโครงขีดข่วนนะครับไปดูภายในกันภายในมีตำหนิแค่เบาะเนี่ยฮะเลอะอะไรก็ไม่รู้ไม่ออกนะครับไม่ออกนะครับไม่ออกเลยเลอะอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ออกนะครับภายนงภายในกิฟกิฟก็ผมเพิ่มก็กิฟกิฟไม้แสนห้านะครับ ไม้แสนห้านะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกไปเร็วๆกันรถทุกคันเรา clean หมดนะฮะ รถทุกคันเราสะอาดหมดอันไหน clean ไม่ออกก็ต้องปล่อยไปธรรมชาตินะครับเพราะ clean ไม่ออกนี่ผมก็ไม่รู้ว่า เลอะอะไรนะฮะ ไม่รู้ว่าเลอะอะไรเลอะไปเรื่อยนะฮะมีบ้างนิดหน่อยรถมือสอง สองพันเก้าไม่ต้องซีเรียส ขอให้ขับดีแอร์เย็นเครื่องไม่กระตุกเกียร์ไม่กระตุกนะครับจัดไฟแนนซ์ให้เต็มไม่มีดาวนะครับ สองพันเก้าร้อย หงายท้องเลยใครได้ไปนี่หงายท้องเลยเจ็ดปีนะฮะย้ำนะครับเจ็ดปีนะครับตลอดสัญญาเจ็ดปีนะครับตลอดสัญญาเจ็ดปีดูภายในเรียบร้อยสะอาดเลยยกเว้นเบาะข้างนู้นแค่นั้นเองเกียร์ออโต้ฮะปีสองพันสิบสามลืมบอก ปีสองพันสิบสาม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเจ็ดปี สองพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญา ขอคนมีเครดิตนะครับติดแบ็คลิสต์จัดไม่ได้ครับล่าช้าจัดไม่ได้ครับติดแท็กจัดไม่ได้ครับ นะครับ พ่อค้าหาบเล่แผงลอยตำรวจทหารรปภนะครับถ้าไม่มีประวัติสินเชื่อมาก่อนจัดไม่ได้ครับ นะครับเงื่อนไขเยอะมากตอนนี้หนี้เสียเยอะแบงค์เลยต้องมีข้อกำหนดมาบังคับเลยนะครับว่า ไม่มีสินไม่มีประวัติสินเชื่อไม่ได้ยกเว้นสลิปเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือเจ้าของกิจการที่มีสัญญาชัดเจนนะครับเป็นที่มาของการประกอบอาชีพแบบชัดเจนถึงจะได้หาบเล่แผงลอยพ่อค้าหรือว่าตำรวจทหารรปภ ทนายความถ้าไม่มีประวัติการผ่อนสินเชื่อไม่ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ